เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพเรือฟิลิปปินส์ได้ทำการยิงอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่อากาศระยะใกล้ เอ็ม บี ดี เอ Mistral สาม จากประเทศฝรั่งเศส ซึ่งติดตั้งอยู่บนเรือฟริเกต บี อาร์ พี Jose Rizal ซึ่ง Mistral สาม เป็นขีปนาวุธขนาดเล็กที่สามารถใช้ในการยิงเพื่อป้องกันภัยทางอากาศ และสามารถยิงเป้าหมายบนผิวน้ำได้อีกด้วย พิสัยการยิงไกลสุดประมาณ เจ็ด กิโลเมตร โดยติดตั้งอยู่บนแท่นยิง Simbat อาร์ ซี ซึ่งแท่นยิง Simbat นี้มีหลายรุ่นด้วยกัน ตั้งแต่ติดตั้งขีปนาวุธ สอง นัด สาม นัด หก นัด เก้า นัด และ สิบสอง นัด โดยรุ่นที่ติดอยู่บนเรือฟริเกตของฟิลิปปินส์นี้น่าจะเป็นรุ่นเล็กสุดก็คือมีขีปนาวุธเพียง สอง นัด ซึ่งคุณสมบัติและประสิทธิภาพของ Mistral สาม นี้ผมก็ได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านี้แล้ว ท่านผู้ชมก็ลองไปหาชมกันได้นะครับ ตอนนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องตัวเรือที่ใช้ในการทดสอบการยิงในครั้งนี้บ้างครับ เรือลำนี้ชื่อว่า บี อาร์ พี Jose Rizal รหัส เอฟ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ เข้าประจำการในกองทัพเรือฟิลิปปินส์เมื่อเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ โดยที่เรือชั้นนี้มีเรืออีกลำหนึ่ง ชื่อว่าเรือ บี อาร์ พี Antonio Luna รหัส เอฟ เอฟ หนึ่งห้าหนึ่ง เข้าประจำการในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ต่อโดยบริษัท Hyundai Heavy Industry สาธารณรัฐเกาหลีหรือว่าเกาหลีใต้ เรือทั้งสองลำนอกจากจะมีระบบป้องกันภัยทางอากาศพิสัยใกล้แท่นยิง Simbat อาร์ ซี แล้ว เรือฟริเกตชั้น Jose Rizal ทั้งสองลำยังได้รับการติดตั้งปืนใหญ่ประจำเรือของ Leonardo ขนาด เจ็ดสิบหกทับหกสิบสอง Super Rapid ปืนรองเป็นปืนกลขนาด จุดสามศูนย์ มิลลิเมตร ป้อมยิงรีโมทคอนโทรล หนึ่งกระบอกที่ท้ายเรือ ท่อตอร์ปิโดเบาสำหรับปราบเรือดำน้ำขนาด สามร้อยยี่สิบสี่ มิลลิเมตร สำหรับใช้กับตอร์ปิโด เค เจ็ดสี่ห้า Blue Shark และแท่นยิงอาวุธปล่อยนำวิถีพื้นสู่พื้นต่อต้านเรือผิวน้ำ เอส เอส เอ็ม เจ็ดศูนย์ศูนย์ เค Sea Star จากสาธารณรัฐเกาหลี ที่ท้ายเรือมีลานจอดเฮลิคอปเตอร์รองรับน้ำหนักได้ สิบสอง ตัน โดยปกติแล้วจะใช้เฮลิคอปเตอร์ เอ ดับเบิลยู หนึ่งห้าเก้า Wildcat ซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่มีอุปกรณ์ค้นหาและต่อต้านเรือดำน้ำประจำบนเรือ เรือชั้น บี อาร์ พี Jose Rizal มีความยาว หนึ่งร้อยเจ็ดจุดห้าศูนย์ เมตร กว้าง สิบสามจุดแปดศูนย์ เมตร กินน้ำลึก หกจุดศูนย์ เมตร ความเร็วสูงสุด ยี่สิบห้า นอต ระยะปฏิบัติการไกลสุด สี่พันห้าร้อย ไมล์ ระวางขับน้ำ สองพันหกร้อย ตัน ปฏิบัติการต่อเนื่องในทะเลได้ สามสิบ วัน โดยที่ไม่ต้องรับการส่งบำรุง พลประจำเรือปกติ หกสิบห้า นาย และมีพื้นที่สำหรับรองรับหน่วยปฏิบัติการพิเศษอื่นๆได้อีก สี่สิบห้า นาย ตามที่กล่าวมาเรือชั้น Jose Rizal ทั้งสองลำนี้ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เป็นเรือที่มีประสิทธิภาพสูงมากนัก แต่ว่าก็มีอาวุธและความสามารถเพียงพอที่จะป้องกัน แล้วก็ดูแลน่านน้ำได้อย่างดีพอสมควร เป็นได้ทั้งเรือตรวจการไกลฝั่ง และเรือ Light Frigate ที่สามารถจะสู้รบได้ทั้ง สาม มิติ และในปลายปีนี้และกลางปีหน้าทางกองทัพเรือฟิลิปปินส์ยังจะได้เรือฟริเกตรุ่นใหม่ ซึ่งมีสมรรถนะสูงกว่าเรือ Jose Rizal เข้าประจำการอีกด้วย จะเห็นได้ว่าในช่วงไม่ถึง ห้า ปีที่ผ่านมา กองทัพเรือฟิลิปปินส์สามารถจัดหาเรือใหม่ๆเข้าประจำการได้ถึงสี่ลำในขณะที่มองมาที่กองทัพเรือไทยเราในช่วงเวลาสิบปีที่ผ่านมาแทบจะไม่มีเรือใหม่ๆเข้าประจำการเลยนอกจากเรือหลวงภูมิพลอดุลยเดชเรือหลวงช้างซึ่งเรือหลวงช้างก็ไม่ใช่เป็นเรือที่จะใช้ในปฏิบัติการการรบได้เพราะว่าแทบจะไม่มีอาวุธอะไรเลยในทางกลับกันนอกจากไม่มีเรือเพิ่มแล้วเรายังปลดประจำการเรือไปหลายลำในขณะที่แนวทางจัดหาเรือใหม่ก็พยายามจะจัดหาเรือที่มีราคาแพงๆซึ่งก็ไม่สอดคล้องกับงบประมาณ กองทัพหรือว่างบประมาณเศรษฐกิจของประเทศชาติเรานะครับดังนั้นผมก็เลยคิดว่าแทนที่เราจะมุ่งจะไปหาแต่เรือแพงๆใหม่ๆต้องใช้ทั้งเงินจำนวนมากและใช้ระยะเวลาในการต่ออีกหลายปีเราน่าจะนำเรือที่มีสมรรถนะพอสมควรมาทำการเพิ่มประสิทธิภาพของเรือให้เป็นเรือที่มีความทันสมัยทางเทคโนโลยีและอาวุธจะดีกว่าไหมอย่างเช่นนำเรือตรวจการไกลฝั่งชั้นปัตตานีซึ่งมีสองลำก็คือเรือปัตตานีและเรือนราธิวาสซึ่งมีขนาดและสมรรถนะใกล้เคียงกับเรือ บี อาร์ พี George Russell มาทำการเพิ่มประสิทธิภาพในการติดอาวุธแล้วก็เรดาร์ต่างๆ โดยที่เรือหลวงชั้นปัตตานีมีความยาวตลอดลำ เก้าสิบสี่จุดห้า เมตร กว้าง สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ เมตร กินน้ำลึก สามจุดแปดศูนย์ เมตร ความเร็วสูงสุด ยี่สิบห้า นอต ระยะปฏิบัติการ สามพันห้าร้อย ไมล์ ระวางขับน้ำ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า ตัน สามารถปฏิบัติการต่อเนื่องในทะเลได้ ยี่สิบ วันโดยไม่ต้องรับการส่งบำรุง กำลังพลทั้งสิ้น แปดสิบสี่ นาย อาวุธประจำเรือที่ติดตั้งอยู่แล้วก็คือปืนออโต้เมลาล่า เจ็ดสิบหก มิลลิเมตร หนึ่งกระบอก ปืนกลออริคอน ขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร สอง กระบอก ปืนกล จุดห้าศูนย์ นิ้ว สอง กระบอก ที่ท้ายเรือก็มีลานจอดเฮลิคอปเตอร์ ซึ่งสามารถรองรับเฮลิคอปเตอร์น้ำหนัก เจ็ด ตันได้ เรือหลวงชั้นปัตตานีนี้ถึงแม้ว่าจะมีขนาดเล็กกว่าเรือโจสริโซเล็กน้อย แต่ว่าก็มีขนาดใหญ่เพียงพอที่จะสามารถจะติดตั้งขีปนาวุธแบบพื้นสู่พื้นสำหรับต่อต้านเรือผิวน้ำรุ่นใดรุ่นหนึ่งได้ ขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศเราก็อาจจะใช้ Mistral สาม แบบเดียวกันก็ได้ เพราะว่าใช้พื้นที่ในการติดตั้งเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หรือคิดว่าจะประหยัดงบประมาณก็อาจจะใช้ Mistral รุ่นเดียวกันกับที่ติดตั้งอยู่บนเรือจักรีนฤเบศรซึ่งจะสามารถติดตั้งจรวดต่อสู้อากาศยานได้ถึง หก นัดด้วยกัน แต่ว่าไม่สามารถจะใช้ยิงเรือผิวน้ำได้ ในด้านการค้นหาและต่อต้านเรือดำน้ำ เราสามารถจะเพิ่มประสิทธิภาพให้กับเรือชุดปัตตานีได้ โดยการจัดหาเฮลิคอปเตอร์ เอ ดับเบิลยู หนึ่งห้าเก้า Wildcat จำนวน สอง ลำ มาเพื่อใช้ร่วมกับเรือชุดปัตตานีทั้งสองลำได้ โดยที่ก่อนหน้านี้ทางกองทัพเรือฟิลิปปินส์ได้ทำการจัดหาเฮลิคอปเตอร์ เอ ดับเบิลยู หนึ่งห้าเก้า Wildcat นี้มาในราคาลำละประมาณ ห้าสิบ ล้านเหรียญ ซึ่งเป็นราคารวมทั้งอาวุธและการฝึกอบรม เมื่อประมาณปี สอง ปีที่ผ่านมานี้ก็มีรายงานข่าวว่าทางกองทัพเรือได้จัดสรรงบประมาณในการปรับปรุงเรือทั้งสองลำนี้วงเงินประมาณ สองพัน กว่าล้านบาท ซึ่งคาดว่าจะเป็นการปรับปรุงระบบเรดาร์ ระบบควบคุมการยิงและติดตั้งขีปนาวุธพื้นสู่พื้น แบบใดแบบหนึ่ง ซึ่งยังไม่ได้แจ้ง ซึ่งหากถ้าได้ดำเนินการดังกล่าวไปแล้ว กองทัพเรือก็เพียงจัดหางบประมาณอีกประมาณ สามพัน ล้านบาท เพื่อปรับปรุงเรือทั้งสองลำนี้ในระยะที่สอง โดยติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศ และจัดหาเฮลิคอปเตอร์ เอ ดับเบิลยู หนึ่งห้าเก้า อีกสองลำ เพียงเท่านี้กองทัพเรือของเราก็จะได้เรือที่มีสมรรถนะขีดความสามารถที่เป็นได้ทั้งเรือตรวจการไกลฝั่ง และเรือ Light Frigate ด้วยงบประมาณหลักพันล้านเท่านั้น ก็ต้องขอพูดถึงด้วยว่าทำไมถึงจะต้องจัดหาฮอ เอ ดับเบิลยู หนึ่งห้าเก้า เพิ่มเติมนะครับ บางท่านอาจจะถามว่าก็ฮอปราบเรือดำน้ำของเรามันก็มีอยู่ตั้งหลายลำแล้วทำไมไม่ใช้ สาเหตุก็เพราะว่า เอ ดับเบิลยู หนึ่งห้าเก้า นั้นเป็นฮอที่มีน้ำหนักไม่มากนะ มีน้ำหนักบินขึ้นสูงสุดเมื่อติดอุปกรณ์ทุกอย่างแล้วแค่ หก ตันเท่านั้นเอง ซึ่งเหมาะสมกับเรือปัตตานี เพราะว่ามีลานจอดเฮลิคอปเตอร์รับน้ำหนักได้ เจ็ด ตัน ซึ่งเฮลิคอปเตอร์ปราบเรือดำน้ำที่ทรไทยใช้อยู่ในปัจจุบันก็คือ เอช เอช หกสิบ บี จะมีน้ำหนักขึ้นบินสูงสุดประมาณ แปด ตันเศษ ซึ่งที่นำเสนอมานี้นะครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นของผมเท่านั้นนะครับ ที่ผมเห็นว่าในขณะที่เรายังไม่มีงบประมาณเพียงพอที่จะจัดหาเรือฟริเกตลำใหม่มาได้ เราก็ควรจะนำเรือที่เรามีอยู่นี้มาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็เป็นการประหยัดงบประมาณ ก็เป็นเรื่องราวที่นำมาเล่าให้ฟังกันนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านเช่นเดิมครับที่ติดตามรับฟังมาถึงจุดนี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป ขอขอบคุณและสวัสดีครับ